เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และวันนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 1 เรื่องโรคมือเท้าปากด้วยประกาศนะคะของกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าตามที่มีรายงานเรื่องโรคมือเท้าปากระบาดกระทรวงสาธารณสุขได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจึงออกมาตรการเพื่อดำเนินการป้องกันและควบคุมโรครัฐบาลได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคให้ดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องเน้นการรักษาความสะอาดและสุขอนามัยโดยเฉพาะในศูนย์เด็กเล็กสถานศึกษาและชุมชนโดยประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องโรคมือเท้าปากและการป้องกันโรคกับประชาชนโรคมือเท้าปากมักเกิดในเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีพบได้น้อยในเด็กโตหรือผู้ใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสหลายชนิดในกลุ่มเอนเทโรไวรัสลักษณะอาการป่วยคือจะมีไข้มีจุดหรือผื่นแดงในปากลิ้นเหงือกกระพุ้งแก้มและเกิดผื่นแดงซึ่งต่อมาจะเกิดเป็นตุ่มพองใสบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าและที่ก้นบางรายอาจจะไม่มีตุ่มพองผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงและสามารถหายได้เองใน 7-10 วัน โรคนี้จะรักษาตามอาการผู้ป่วยประมาณร้อยละ 1-2 อาจมีโรคแทรกซ้อนเช่นมีอาการทางสมองหรืออาการในระบบทางเดินหายใจซึ่งส่วนใหญ่รักษาหายได้แต่ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตซึ่งมักเกิดมาจากเชื้อไวรัสบางตัวเช่นเชื้อเอนเทโรไวรัส 71 เชื้อโรคมือเท้าปากอยู่ในน้ำมูกน้ำลายน้ำจากตุ่มพองและแผลในปากของผู้ป่วยซึ่งเชื้อจะเข้าสู่ร่างกายทางปากโดยติดมากับมือหรือภาชนะที่ใช้ร่วมกันเช่นช้อนแก้วน้ำหรือติดจากการไอจามรดกันจึงอาจติดต่อกันได้ง่ายในสถานที่ที่มีเด็กอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากเช่นสถานรับเลี้ยงเด็กและโรงเรียนอนุบาล
และทั้งนี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขคือทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะยังได้มีการแนะนำให้ทำความสะอาดอย่างละเอียดค่ะทั้งสถานที่ภาชนะที่ใช้ร่วมกันและก็ตรวจคัดกรองเด็กทุกวันถ้าหากพบเด็กมีไข้หรือมีอาการน่าสงสัยเป็นโรคมือเท้าปากควรให้เด็กหยุดเรียนและถ้าสังเกตว่าเด็กมีอาการมากขึ้นนะคะอย่างเช่นมีไข้สูงเป็นแผลในปากร่วมกับอาการอื่นๆอย่างเช่นหอบเหนื่อยอาเจียนชักให้รีบนำไปพบแพทย์ทั้งนี้ถ้าหากมีเด็กป่วยเพิ่มขึ้นให้พิจารณาปิดสถานศึกษาเพื่อทำความสะอาดและป้องกันการระบาดตามแนวทางที่สาธารณสุขแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปควรรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายให้สังเกตอาการของเด็กอย่างใกล้ชิดถ้าหากพบว่ามีอาการตามที่กล่าวมาแม้จะไม่มีผื่นขึ้นก็ตามควรรีบนำไปพบแพทย์หลีกเลี่ยงการนำเด็กไปอยู่ในที่ชุมชนสาธารณะหรือที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคขอให้ประชาชนเฝ้าระวังป้องกันและช่วยกันควบคุมโรคมือเท้าปากตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข
ขณะที่นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ก็ได้กำชับนะคะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการนั้นได้จำกัดพื้นที่การแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปาก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคมือเท้าปากในประเทศไทยว่าจากการรายงานขณะนี้พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อประมาณ 14,000 รายและสำหรับเด็กอายุ 2 ขวบที่เสียชีวิตก็ได้ให้นำเชื้อไปตรวจวิเคราะห์ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เป็นผู้แถลงและขณะเดียวกันก็ยังได้กำชับให้กระทรวงสาธารณสุขได้เข้าไปดูแลครอบครัวของผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพื่อดูแลว่าจะต้องมีการรักษาและการป้องกันอย่างไรเพราะขณะนี้ยังไม่ทราบอาการที่แน่นอนว่าติดเชื้อมาจากอะไรแต่สิ่งใดก็ตามที่เป็นลักษณะของการติดเชื้อโรคแบบฉับพลันก็ควรที่จะเข้าไปปกป้องและดูแลโดยเฉพาะกับครอบครัวที่มีโอกาสติดเชื้อได้
รายงานตามจำนวนที่เป็นภาพข่าวนะคะที่ขณะนี้มี ผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้ออยู่ประมาณ10,000 กว่าราย 14,000 รายนะคะแล้วก็สำหรับน้องที่อายุ2 ขวบที่เสียชีวิตนะคะก็ฉันเองก็ขณะนี้จริงๆเราก็ทราบมาแล้วนะคะแต่ว่าคือดูอาการแล้วเราก็เลยให้เอาเชื้อนี้ไปวิเคราะห์ไปตรวจก็น่าจะผลสรุปน่าจะออกมาบ่ายวันนี้ซึ่งต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ได้แจ้งก็ได้กำชับให้กระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดูแลครอบครัวที่เป็นกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตของน้องครอบครัวน้องคนนี้เพื่อที่จะได้ดูว่าในส่วนของครอบครัวนั้นจะต้องมีการช่วยดูแลในการรักษาหรือป้องกันอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าขณะนี้เรายังไม่ทราบอาการแน่นอนว่าติดจากเชื้ออะไรแต่ยังไงก็ตามก็คิดว่า สิ่งไหนที่เป็นลักษณะของการติดเชื้อโรคฉับพลันนั้นก็ควรจะเข้าไปทำการปกป้องดูแลโดยเฉพาะในครอบครัวที่ว่าอาจจะมีโอกาสในการที่จะ ติดเชื้อได้นะคะนี่ก็ได้สั่งการย้ำไปแล้วนะคะ ค่ะก็เบื้องต้นจริงๆต้องบอกว่า ควบคุมได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในพื้นที่อีกทีหนึ่งว่าเราเองเนี่ยถ้าการลามเนี่ยก็คิดว่ายังไม่ลามมากนะคะแต่ว่าการที่ดูแลในส่วนของพื้นที่เพื่อจำกัดสถานที่อันนั้นเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งก็ได้สั่งการกำชับทั้งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขทางมหาดไทยนะคะแล้วก็ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขในการเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็หาวิธีการในการป้องกันในพื้นที่แล้ว
ส่วนสถานการณ์การระบาดในขณะนี้นะคะในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดค่ะก็มีการระบาดเป็นจำนวนมากและก็ในเรื่องของในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเองนะคะตอนนี้ก็ได้มีการสั่งหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลา3วันค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 26 กรกฎาคมเพื่อที่จะทำความสะอาดห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนหลังจากที่พบว่ามีเด็กนักเรียนฝาแฝดระดับชั้นอนุบาล 2 ป่วยเป็นโรคมือเท้าปากค่ะ โดยนายพนุวัฒน์อินทรโชติผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยเปิดเผยว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอนุบาลสุโขทัยที่สังกัดอบต.ปากแควมีเด็กนักเรียนทั้งหมดเกือบ 400 คน สาเหตุที่สั่งหยุดเรียนชั่วคราวเนื่องจากมีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนฝาแฝดระดับชั้นอนุบาล 2 พาบุตรหลานไปตรวจโรคพบว่าป่วยเป็นโรคมือเท้าปากจึงขอลาหยุดรักษาตัวที่บ้านดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทและได้สร้างความปลอดภัยแก่เด็กนักเรียนจึงได้มีคำสั่งหยุดเรียน 3 วันเพื่อให้ครูในแต่ละห้องได้ทำความสะอาดห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนก่อนทำการเปิดเรียนใหม่อีกครั้งทั้งนี้จึงขอให้ผู้ปกครองไม่ต้องวิตกกังวลเพราะทางโรงเรียนสามารถควบคุมดูแลได้ ส่วนที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะนายแพทย์วิชัยวิเชียรวัฒนชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงกล่าวว่าขณะนี้ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเบตงพบว่ามีการระบาดของโรคมือเท้าปากในโรงเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียนถนอมศรีศึกษาในชั้นอนุบาล 1/2 จำนวน 2 รายมีเด็กอายุ 3 ขวบครึ่งซึ่งพบการติดเชื้อไวรัสมือเท้าปากนี้มาตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาและก็พบเพิ่มจนถึงวันนี้ซึ่งในเรื่องของการป้องกันโรคจะให้มีการปิดเฉพาะห้องเรียนที่พบว่ามีการระบาดของเชื้อไวรัสซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการสอบสวนโรคและควบคุมโรคและติดตามจำนวนผู้ป่วยที่เป็นเด็กอนุบาลแห่งแรกของอำเภอเบตงและขณะนี้นะคะจากการติดตามก็พบแล้ว 2 คนจึงจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากทางโรงเรียนให้ปิดห้องเรียนเพื่อที่จะไม่ให้โรคมือเท้าปากระบาดซึ่งถ้าหากไม่มีการควบคุมเด็กนักเรียนก็จะติดกันทั้งโรงเรียนค่ะ
ด้านที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากก็พบว่ามียอดผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้น 240 รายค่ะ เฉลี่ยแล้วนะคะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันละ 7-8 รายนายแพทย์บุญเติมตันสุรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่าสถานการณ์ของโรคนั้นยังถือว่าไม่รุนแรงแม้จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นและก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งเฝ้าระวังป้องกันโดยเฉพาะกับในสถานศึกษาที่มีเด็กตั้งแต่ 1,000 คนขึ้นไปและสำหรับสถานการณ์โรคมือเท้าปากนะคะทั่วประเทศจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนั้นนะคะก็มีรายงานผู้ป่วยสะสมประมาณ 14,000 รายค่ะยังไม่มีผู้เสียชีวิตในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขก็มีทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วนะคะที่เรียกกันว่า SRRT ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศกว่า 1,000 ทีมและยังได้มีการสั่งการให้ทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคทั้ง 12 เขตประสานงานการทำงานร่วมกันกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอย่างใกล้ชิดซึ่งทั้งนี้หลังจากที่กรมควบคุมโรคได้มีการเปิดสายด่วน 1422 ตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ 16-23 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็พบว่ามีประชาชนนะคะสอบถามเข้าไปทางสายด่วนทั้งหมด 785 สายเฉลี่ยชั่วโมงละ 5 สายค่ะส่วนใหญ่ก็สอบถามเกี่ยวกับอาการโรคในลักษณะของตุ่มใสการดูแลผู้ป่วยการปิดโรงเรียนและการล้างมือที่ถูกวิธี
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ภาพรวมของการระบาดโรคมือเท้าปากที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะคะในช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับไปติดตามกรณีการประกาศจุดยืนของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการขัดขวางร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นนี้กันค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก